ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้สีขาวหมดนะคะสำหรับกล่องกระจกตัวนี้นะคะ แต่จะให้ดูสีชมพูก่อนนะคะ ว่าสีชมพูก็น่ารักเหมือนกัน แบบนี้เลยค่ะ สีชมพูจะเป็นแบบนี้เลย ขออภัยในความเปรอะเปื้อนนิดนึง เพราะว่าพี่เมย์ใช้งานจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้พี่เมย์อาจจะมีสองกล่อง ก็คือตัวสีขาวที่น้องถาม ก็คือตัวนี้นะคะ สีขาว สีขาวก็น่ารัก แต่ว่าพี่เมย์มีสองสีเลย สีชมพูน่ารักมากค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเขามีสติกเกอร์ให้แบบนี้เลยนะคะที่รัก เขามีสติกเกอร์ให้ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปแปะได้ตามใจชอบเลย ข้างในก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะคะ มีช่องใส่สามช่อง แล้วก็ช่องใหญ่ช่องนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เป็นกระจกใสแบบนี้เลยค่ะ กระจกส่องได้นะคะ ปกติเลย แล้วก็ปิดใช้งานพกพา เอาใส่ของแล้วก็สามารถพกพาได้เลยค่ะ สีชมพูก็น่ารักนะ จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้ได้เลยนะคะ